อันนี้เป็นป้ายที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ ว่าเป็นป้ายของทางโรงเรียนเมื่อเข้ามาเนี่ยก็จะเจอป้ายนี้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
ป้ายนี้คืออะไรครับคุณครูครับ
เป็นป้ายคุณธรรมทุกพื้นที่ความดีทั้งโรงเรียนค่ะ ก็คือในโรงเรียนของเราอะค่ะ จะปลูกฝังให้นักเรียนนะคะ มีคุณธรรมจริยธรรมค่ะคือทั่วโรงเรียนเลยค่ะ ไปที่ไหนก็คือนักเรียนจะต้องมีความซื่อสัตย์มีความกตัญญูมีกฎระเบียบ แล้วก็มีระเบียบวินัยค่ะ ในโรงเรียนใช่ค่ะ
ทุกพื้นที่เลย
ใช่ค่ะ ทุกพื้นที่ค่ะ ไม่ว่าจะออกสู่ข้างนอกโรงเรียนรั้วโรงเรียนนะคะ ก็คือจะต้องมีความดี ติดตัวอยู่แล้วอะค่ะ คือเราจะปลูกฝังเน้นในเรื่องนี้ค่ะ จาก
ครับ
ใช่ค่ะนโยบายของผู้อำนวยการ
เพราะว่าเรื่องของคุณธรรมเป็นเรื่องสำคัญนะครับนั่นหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องของ ระเบียบของสังคมเพราะอย่างเมื่อสักครู่นี้ก็บอกแล้วว่าโรงเรียนกับชุมชนเนี่ยต้องอยู่ร่วมกันนะครับและ
ใช่ค่ะ
ลูกหลานของคนในชุมชนนะครับก็ได้รับการอบรมนะครับแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่าง มีความสุขนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะมีป้ายถัดไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูป้ายถัดไปกันครับครับก็มาดูอีกป้ายหนึ่งนะครับเดินผ่านมานี้ติดอยู่กับอาคารเรียนนะครับ
ใช่ค่ะ
คือป้ายคำว่าคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่งคืออะไรครับคุณครูครับ
ค่ะ ก็คือ เราโรงเรียนทางโรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์นะคะคือได้ปลูกฝังจิตสำนึกให้นักเรียนแล้วก็คุณครูทุกคนนะคะ ก็คือปลูกฝังในเรื่องของความความเป็นคนดีนะคะ เพราะว่า ต่อให้เราจะมีความรู้หรือเก่งมากแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเราไม่เป็นคนดีอะค่ะ ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ อ่าก็ บุตรหลานของที่นี่นะครับก็จะได้รับการปลูกฝังไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณธรรมแล้วก็ความดีนอกจากความรู้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพื่อเพื่ออยู่สามารถที่จะปฏิบัติตนแล้วก็อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างได้อย่างมีความสุขอะค่ะ
อ่า ครับก็ดีใจแทนผู้ปกครองด้วยนะครับว่าที่นี่ก็มีการปลูกฝังสิ่งดีๆให้กับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้เรียนนะครับลูกหลานของท่าน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับโอเคขอบคุณมากครับคุณครูพิไลพรครับ
ได้ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็เป็นจุดเช็คอินนะครับถ้าท่านมาเยือนนะครับก็เก็บภาพไปได้
จุดเช็คอินของ ใช่ค่ะ
ห้วยทรายประชาสรรค์ยินดีต้อนรับครับ
ใช่ค่ะ ก็ โรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ แต่ว่าโรงเรียนของเราจะอยู่ ไม่ได้อยู่ตรงอำเภอเมืองชะอำค่ะ คือโรงเรียนห้วยทรายจะเป็นโรงเรียนประจำตำบล ของตำบลห้วยทรายเหนือค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอชะอำมาประมาณ ยี่สิบ กิโลค่ะ ก็ ก็ เป็นโรงเรียนที่ ปลูกฝังนะคะ ความเป็นคนดีให้กับนักเรียน เพื่อที่จะอยู่ร่วมกับ ผู้อื่นได้อย่างมีความสุขค่ะ
ครับ
ก็เรียนเชิญ <laughs> มาเที่ยวได้ค่ะ
ครับ มาเที่ยวได้นะครับมาเที่ยวชำแล้วก็แวะมาเยี่ยมชมโรงเรียนได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เที่ยวทั่วไทยนะครับ
ใช่ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ค่ะ ค่ะ